หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามกับชีวิตว่า ทำไมชีวิตถึงเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่สิ้นสุด หรือเคยสงสัยว่า หนทางแห่งความสุขที่แท้จริงและถาวรนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณไปค้นพบคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพุทธศาสนา นั่นคือ อริยมรรคมีองค์ 8 หรือมรรคมีองค์ 8 หนทางอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าผู้ทรงตรัสรู้ได้ทรงค้นพบและทรงตรัสสอนไว้เอง เป็นทางสายกลางที่นำไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง อริยมรรคมีองค์ 8 นี้เป็นสัจธรรมข้อสุดท้ายในอริยสัจ4ซึ่งคือข้อที่ว่าด้วยหนทางแห่งการดับทุกข์หรือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา คำว่ามรรคแปลว่าทางหรือข้อปฏิบัติ คำว่าอริยะแปลว่าประเสริฐ ดังนั้นอริยมรรคจึงหมายถึงหนทางอันประเสริฐที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติกลายเป็นอริยบุคคล คือผู้ที่พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง ซึ่งหนทางนี้ไม่ได้แยกส่วนเป็นเพียงองค์ประกอบโดดๆ แต่ทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบ ดุจเกลียวเชือกที่ฟันรวมกันจนเป็นหนึ่งเดียว แบ่งออกเป็น 8 ประการได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ องค์ประกอบทั้ง 8 นี้สามารถจัดหมวดหมู่รวมเข้าเป็นไตรสิกขาได้ คือ ศีล สมาธิ ปัญญา โดยที่สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ จัดเป็นศีล คือการฝึกฝนความประพฤติให้เป็นปกติเรียบร้อยดีงาม สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ จัดเป็นสมาธิ คือการฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่ และสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ จัดเป็นปัญญา คือความรอบรู้และความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง จะเห็นได้ว่าทั้งสามส่วนนี้ต้องดำเนินควบคู่กันไปอย่างสมบูรณ์ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป ก็ไม่อาจบรรลุถึงจุดหมายสูงสุดได้ เรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจแต่ละองค์ประกอบอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เห็นภาพของหนทางอันประเสริฐนี้อย่างชัดเจน เริ่มจากองค์แรกที่สำคัญที่สุด คือสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ ซึ่งจัดอยู่ในหมวดปัญญา เป็นประตูบานแรกที่จะเปิดรับแสงธรรมเข้ามาสู่จิตใจ ความเห็นชอบนี้ไม่ใช่แค่การเชื่อตามๆกัน แต่คือความเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริงอย่างถ่องแท้ โดยมีสาระสำคัญคือ การเข้าใจในอริยสัจ4อย่างสมบูรณ์ นั่นคือ เห็นว่าอะไรคือทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นความดับทุกข์ และเห็นหนทางปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความดับทุกข์ ความเห็นชอบนี้เป็นเหมือนแผนที่นำทาง หากทิศทางผิดตั้งแต่ต้น การเดินทางทั้งหมดก็จะผิดพลาดไปด้วย ดังนั้น สัมมาทิฏฐิจึงเป็นพื้นฐานของทุกองค์ประกอบที่เหลือ หากมีความเห็นชอบที่มั่นคง การดำริ การพูด การกระทำ ความเพียร และการฝึกสมาธิก็จะดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ความเห็นชอบขั้นพื้นฐานยังรวมถึงการเชื่อมั่นในหลักกรรม และผลของกรรม หรือที่เรียกว่า กรรมสกตาปัญญา คือความเข้าใจว่าทุกการกระทำไม่ว่าดีหรือชั่ว ล้วนมีผลที่ต้องได้รับ ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือเทพเจ้าบันดาล การเห็นเช่นนี้จะนำมาซึ่งความรับผิดชอบในการคิด พูด และทำของตนเอง เมื่อความเห็นถูกแล้วก็จะส่งผลต่อองค์ประกอบที่2คือ สัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ ซึ่งยังอยู่ในหมวดปัญญา ความดำริชอบ คือการคิด การตัดสินใจ การตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ดีงามตามหลักสัมมาทิฏฐิที่ได้ตั้งไว้ ความดำริชอบแบ่งออกเป็น3ประการหลัก ได้แก่ เนกขัมมสังกัปปะ คือความดำริที่จะออกจากกาม หรือความคิดที่จะปลดเปลื้องตนออกจากพันธนาการของความยินดีพอใจ ในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่ชวนให้หลงไหล ไม่ใช่การหนีจากโลก แต่เป็นการฝึกใจให้ไม่ถูกความอยากครอบงำ อุพยาบาทสังกัปปะ คือความดำริที่จะไม่คิดพยาบาท ไม่ผูกโกรธ ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น และอวิหิงสาสังกัปปะ คือความดำริที่จะไม่เบียดเบียน ไม่คิดทำลายทั้งตนเองและผู้อื่น รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ความดำริชอบนี้เปรียบเสมือนวิศวกรที่คอยออกแบบและวางแผนการกระทำทั้งหมดให้เป็นไปในทิศทางแห่งความดีงาม เมื่อความคิดหรือการดำริถูกต้องแล้ว ก็จะนำไปสู่การกระทำทางกายและวาจาที่ถูกต้องด้วย องค์ประกอบที่ 3 คือสัมมาวาจา หรือวาจาชอบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศีล เป็นการฝึกฝนควบคุมคำพูดให้ออกจากอกด้วยความสุจริตและเป็นประโยชน์ วาจาชอบ คือการงดเว้นจากวจีทุจริต 4 ประการ ได้แก่ การงดเว้นจากการพูดเท็จ คือไม่พูดสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ไม่บิดเบือนความจริง การงดเว้นจากการพูดส่อเสียด คือไม่พูดให้คนอื่นแตกแยกหรือบาดหมางกัน การงดเว้นจากการพูดคำหยาบ คือไม่พูดด้วยถ้อยคำที่ก้าวร้าว หยาบคาย หรือดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น และการงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ คือไม่พูดในสิ่งที่ไม่มีสาระประโยชน์ ไร้แก่นสาร หรือพูดมากเกินความจำเป็น วาจาชอบนี้เป็นการสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดีงามในสังคม และเป็นเครื่องฝึกฝนสติให้ระลึกรู้ก่อนจะเปล่งคำพูดออกมา ถัดจากวาจาชอบก็คือสัมมากัมมันตะ หรือการงานชอบ ซึ่งยังอยู่ในหมวดศีล เป็นการฝึกฝนควบคุมการกระทำทางกายให้ถูกต้องดีงาม การงานชอบคือการงดเว้นจากกายทุจริต3ประการ ได้แก่ การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต รวมถึงการเบียดเบียนทำร้ายสัตว์ทั้งปวง การงดเว้นจากการลักทรัพย์ หรือฉ้อโกงเอาของที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต และการงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม คือการประพฤติที่ละเมิดจารีต ผิดทำนองคลองธรรมต่อคู่ครองของตนเองหรือผู้อื่น การงานชอบนี้เป็นการรักษาความบริสุทธิ์ของกายกรรม สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลกภายนอก ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใคร องค์ประกอบที่ 5 คือ สัมมาอาชีวะ หรือการเลี้ยงชีวิตชอบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสุดท้ายในหมวดศีล การเลี้ยงชีวิตชอบ คือการประกอบอาชีพสุจริต ไม่เบียดเบียน ไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ หรือความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือสิ่งแวดล้อม การหลีกเลี่ยงอาชีพที่ไม่ชอบธรรม เช่น การค้าอาวุธ การค้ามนุษย์ การค้าสัตว์เพื่อฆ่า การค้ายาพิษ การค้าสุราเมรัย หรือการค้าที่ใช้เล่ห์กลฉ้อโกง ให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน การมีสัมมาอาชีวะทำให้เราดำเนินชีวิตด้วยความภาคภูมิใจ มีรายได้ที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องกังวลว่าทรัพย์สินที่ได้มานั้นจะแปดเปื้อนด้วยความทุกข์ของผู้อื่น เมื่อศีล คือวาจา การงาน และการเลี้ยงชีวิตนั้น บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว ก็จะเป็นรากฐานอันมั่นคงสำหรับการฝึกฝนจิตในขั้นต่อไป จากหมวดศีลเราเข้าสู่หมวดสมาธิ โดยเริ่มต้นที่องค์ประกอบที่ 6 คือ สัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ ความเพียรชอบคือความพยายามอย่างถูกต้อง และมีสติ เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดในการก้าวเดินบนมรรคมีองค์ 8 ความเพียรชอบแบ่งออกเป็นประธาน 4 หรือความเพียร 4 ประการ ได้แก่ สังวรประธาน คือความเพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นในจิตใจ ปหานปทาน คือความเพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดสิ้นไป ภาวนาปทาน คือความเพียรสร้างกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นในจิตใจ และอนุรักขณาปทาน คือความเพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งมั่นและเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป ความเพียรชอบนี้เป็นเครื่องมือที่เราใช้ต่อสู้กับกิเลสทั้งหลาย ไม่ใช่การเพียรเพื่อความมั่งคั่งทางวัตถุ แต่การเพียรเพื่อการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น องค์ประกอบที่ 7 คือ สัมมาสติ หรือความระลึกชอบ เป็นองค์ธรรมที่สำคัญที่สุดในหมวดสมาธิ และเป็นแกนหลักของการเจริญวิปัสสนา สัมมาสติ คือการตั้งใจมั่น ระลึกรู้ และพิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันขณะ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์และเป็นกลาง สัมมาสติ คือการตั้งสติกำหนดพิจารณาในสติปัฏฐาน 4 ได้แก่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการมีสติพิจารณากายอย่างต่อเนื่อง เช่น การรู้ลมหายใจเข้าออก การรู้การเคลื่อนไหวของอวัยวะต่างๆ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการมีสติรับรู้และพิจารณาความรู้สึกต่างๆ ทั้งสุข ทุกข์ และเฉยๆ ที่เกิดขึ้นทางกายและใจ โดยไม่เข้าไปปรุงแต่ง จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการมีสติรับรู้สภาพของจิตที่กำลังเกิดขึ้น เช่น จิตมีราคะหรือไม่มี จิตฟุ้งซ่านหรือสงบ และธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการมีสติพิจารณาธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริง เช่น พิจารณาอารมณ์ที่มากระทบ พิจารณาอริยสัจสี่ สัมมาสติทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงอดีต ไม่กังวลอนาคต และเห็นความจริงของสรรพสิ่ง ว่าล้วนเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป องค์ประกอบสุดท้ายคือสัมมาสมาธิ หรือความตั้งใจมั่นชอบ ซึ่งเป็นส่วนที่สมบูรณ์ที่สุดในหมวดสมาธิ สัมมาสมาธิคือการทำจิตให้สงบ ตั้งมั่น แน่วแน่ เป็นอารมณ์เดียวอย่างถูกต้อง ไม่ใช่สมาธิที่เกิดจากการสะกดจิต หรือการหลับตาเพ่งอย่างเดียว แต่เป็นสมาธิที่เกิดขึ้นจากการมีศีลที่บริสุทธิ์ มีความเพียรและสติที่ถูกต้อง สัมมาสมาธิที่ถูกต้องคืออัปปนาสมาธิหรือฌานสี่คือสภาวะที่จิตสงบจากนิวรณ์ทั้งปวง และตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในอารมณ์เดียวอย่างสมบูรณ์ เมื่อจิตถึงสัมมาสมาธิอย่างแท้จริงแล้ว จิตก็จะสะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง และเป็นฐานที่มั่นคงสำหรับปัญญาที่จะเกิดขึ้น เพื่อเห็นแจ้งตามความเป็นจริงของสรรพสิ่ง สมาธิชอบนี้จะนำไปสู่การเกิด สัมมาญาณ คือความรู้แจ้งที่ถูกต้อง และสัมมาวิมุตติ คือความหลุดพ้นที่ถูกต้อง เป็นที่สุดแห่งมรรคมีองค์ 8 จะเห็นได้ว่า องค์ประกอบทั้ง 8 นี้ไม่ได้เป็นอิสระต่อกัน แต่ทำงานเกื้อกูลและสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มต้นจากปัญญา คือสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นเสมือนหัวหน้าของธรรมะทั้งปวง นำไปสู่การดำริชอบ สัมมาสังกัปปะ จากนั้นปัญญาก็จะแปรเปลี่ยนเป็นความประพฤติที่ดีงามทางศีล คือ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ เมื่อกายวาจา และการเลี้ยงชีพมีความบริสุทธิ์แล้ว ก็จะเป็นพื้นฐานให้การฝึกสมาธิเจริญก้าวหน้าได้โดยง่าย โดยมีสัมมาวายามะเป็นพลังขับเคลื่อน มีสัมมาสติเป็นเครื่องระลึกรู้ และจบลงที่สัมมาสมาธิ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นคงสำหรับปัญญาขั้นสูงสุดที่จะเกิดขึ้น การปฏิบัติอริยมรรคมีองค์ 8 จึงเป็นกระบวนการพัฒนาชีวิตจากภายในสู่ภายนอก จากความคิดสู่การกระทำ สู่การดำเนินชีวิต และกลับมาสู่การฝึกฝนจิตใจอย่างไม่สิ้นสุด ผู้ที่เดินอยู่บนเส้นทางนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ มัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลางอย่างแท้จริง ไม่ตึงจนเครียด ไม่หย่อนจนท้อแท้ แต่เป็นทางที่พอดีที่นำไปสู่ความสงบเย็น และความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ความทุกข์ทั้งหมดที่เราเผชิญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความโกรธ ความเศร้า ความไม่พอใจ ล้วนมีสาเหตุมาจากกิเลสและตัณหาที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเราเอง อริยมรรคมีองค์ 8 คือเครื่องมือที่พระพุทธเจ้ามอบให้เรา เพื่อถอนรากถอนโคนของความทุกข์เหล่านั้น ดังนั้น การดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราจึงสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติมรรคได้เสมอ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในผ้าเหลืองหรืออยู่ในป่าเขาเสมอไป เพียงแค่เราพยายามใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆ ให้เห็นตามความเป็นจริง ในเรื่องอริยสัจ4คิดดี พูดดี ทำดี เลี้ยงชีพสุจริต มีความเพียรในการละชั่วทำดี มีสติอยู่กับปัจจุบัน และฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่นด้วยสมาธิ เพียงเท่านี้ชีวิตของเราก็จะค่อยๆถูกยกระดับขึ้นทีละน้อยๆ จากคนธรรมดากลายเป็นอริยบุคคล ผู้มีดวงตาเห็นธรรม และเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง อริยมรรคมีองค์ 8 จึงไม่ใช่เพียงแค่หลักธรรม แต่คือวิถีชีวิตที่พระพุทธเจ้าได้ทรงออกแบบไว้ให้เป็นทางลัดสู่ความสุขที่แท้จริง การเริ่มต้นปฏิบัติจึงเริ่มต้นจากการมีสัมมาทิฏฐิที่มั่นคง การทำความเข้าใจในกฎแห่งกรรม และการเวียนว่ายตายเกิด การเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ หากความเห็นของเราถูกแล้ว ความดำริของเราก็จะนำเราไปสู่การประพฤติที่ดีงาม การระลึกรู้ในคำพูดและการกระทำของเราให้เป็นไปในทางที่ถูกต้อง ก็คือการรักษาศีล ซึ่งเป็นการสร้างเกราะป้องกัน ไม่ให้บาปอกุศลเข้ามาทำร้ายจิตใจเรา การที่ต้องใช้ความเพียรอย่างถูกต้อง คือการไม่ปล่อยให้ความเกียจคร้านหรือความท้อแท้เข้ามาบั่นทอนกำลังใจ การรักษาสัมมาสติก็คือการเฝ้าดูความเกิดดับของทุกสิ่งอย่างต่อเนื่องทำให้เราเห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายเป็นเพียงสภาวะชั่วคราวที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น และเมื่อจิตใจถูกฝึกฝนด้วยสติและความเพียรจนสงบลงในสัมมาสมาธิ ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ปัญญาขั้นสูงสุดผุดขึ้นมาทำร้ายอวิชชาหรือความไม่รู้แจ้ง ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งหมดได้อย่างสิ้นเชิง การปฏิบัติมรรคมีองค์ 8 จึงเป็นเหมือนการเดินทางที่ต้องอาศัยองค์ประกอบทุกส่วนไปพร้อมกัน ไม่มีใครสามารถบรรลุธรรมได้โดยการมีแต่ความเห็นชอบแต่ขาดศีล หรือมีสมาธิแต่ขาดปัญญา ทุกส่วนต้องกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว ศีลเป็นการขจัดความหยาบกระด้างของกายและวาจา สมาธิเป็นการขจัดความฟุ้งซ่านและเครื่องเศร้าหมองของจิตใจ และปัญญาเป็นการทำลายความมืดมิดของอวิชชาทำให้เห็นแจ้งในอริยสัจ4หากเราหมั่นพิจารณาทุกองค์ประกอบและพยายามปฏิบัติให้ครบถ้วนในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะสามารถรู้สึกได้ถึงความเบาสบายใจ ความสงบและความสุขที่ค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างถาวรในชีวิตของเรา นี่คือมรดกอันล้ำค่าที่พระพุทธเจ้าทรงทิ้งไว้ให้แก่โลก เป็นทางดับทุกข์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้เองว่า เป็นทางเดียวเท่านั้นที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ไม่มีทางเลือกอื่น ไม่มีทางลัดอื่น มีแต่มรรคมีองค์ 8 นี้เท่านั้นที่เป็นเอกายนมรรค คือทางสายเดียวที่นำไปสู่พระนิพพาน เป็นหลักการปฏิบัติที่เป็นสากลและไม่จำกัดด้วยกาลเวลา ผู้ใดปฏิบัติ ผู้นั้นย่อมได้รับผลแห่งการดับทุกข์อย่างแน่นอน หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตามธรรมะสุขใจไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น